กรรชัยเจอตัวแล้วเปิดแชทพิธีกรดังมีลูกเมียกดหัวใจให้สาวกดไลค์ให้เบียร์ หลังเบียร์เดอะไวท์ออกมาชี้แจงประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในเรื่องความสัมพันธ์ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ ซึ่งได้รับความสนใจมีผู้รับชมเป็นจำนวนมาก ช่วงหนึ่งในการไลฟ์เบียร์บอกว่า มีคนดังที่มีแฟนแล้วและพิธีกรชื่อดังที่มีลูกมีเมียแล้ว ดี เอ็ม เข้ามาหา กดหัวใจให้ทำให้คนที่ได้ดูหลายๆคนสะดุดกับคำนี้และอยากรู้ว่าจริงหรือไม่และใครเป็นคนคนนั้น ต่อมาเบียร์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook บิสกิตเบียร์เป็น ดี เอ็ม ปริศนาที่ได้พูดไว้ในไลฟ์เป็นข้อความน่ารักมากค่ะ พร้อมแคปชั่นว่าเลิกมาสนใจเบียร์เธอเอาเวลาไปสนใจ ดี เอ็ม แฟนตัวเองดีกว่านะคะของใครนะ ต่อมาหนุ่มกรรชัยโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าว ระบุว่าอ้าวไปไงมาไงมาคิดถึงกูละเนี่ย จากนั้นหนุ่มกรรชัยชี้แจงในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ยอมรับว่าเคย ดี เอ็ม หาเบียร์พูดคุยกันเรื่องงาน สาบานไม่เคยพูดคุยเรื่องชู้สาว ส่วน ดี เอ็ม ที่เบียร์แชร์บอกว่าน่ารัก ตัวเองไม่แน่ใจขอกลับไปดูก่อน แต่จะบอกในโหนกระแส ล่าสุดหนุ่มกรรชัยโพสต์แชทไลน์ที่พูดคุยกับป๋องกพลพิธีกรดัง พร้อมระบุว่าเจอตัวแล้วมึงนี่เองพิธีกรดังมีลูกเมียกดหัวใจให้สาว ไม่หลับไม่นอนนะมึง โดยรายละเอียดในแชทปองถามกรรชัยว่าไปกดไลค์ให้น้องเบียร์เหรอก่อนกรรชัยตอบว่า ใช่ใครก็กดหรือเปล่าปองก็ตอบกลับว่ากูก็กด กรรชัยจึงมาตอบว่าเห็นและแล้วก็แคปไว้แล้วมึงนี่เอง ก่อนปองจะตอบว่าน้องมันน่ารักอ่าและด่ากรรชัยว่าไอ้น้องชั่ว ทำให้กรรชัยตอบกลับว่า พิธีกรมีลูกเมียกดไลค์สาว ก่อนปองจะตอบว่าหาเรื่องให้ซะแล้ว กรรชัยจึงมาตอบว่ากดหลายๆคนด้วยกูเห็นปองจึงตอบว่าถึงเห็นแปลว่ามึงก็กดเหมือนกัน และระบุว่าทั้งสองคนก็เหมือนกันแหละ ขอบคุณที่มาจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ